ใครทำอะไรต้องได้รับสิ่งที่ตัวทำและใครทำกรรมหนักต่อแผ่นดิน กรรมนั้นก็จะกลับมาหนัก คนที่สำคัญที่สุดคือนายกรัฐมนตรีค่ะ
อ่ะยังไง
ในท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนก็พากันพูดว่า เขากำลังรอเวลาที่จะให้ตัวจริงมาท่านก็ต้องแสดงว่าท่านคือตัวจริงนะคะและตัวจริงของท่านท่านคิดอะไรท่านก็พูดเลย ต่อปัญหาเรื่องนี้
จะมาบอกว่าต้องปฏิบัติภารกิจทำภารกิจภารกิจอะไร
ตรงๆเหมือนกันนะคุณหมอคุณหมอเท่าที่ฟังเนี่ยคุณหมอกำลังจะบอกว่าก้าวไกลอยู่เบื้องหลัง คนกลุ่มนี้เรื่องนี้ใช่ไหมอยากให้ออกมาพูดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ คือใช้คำนี้ค่ะ คนกลุ่มนี้มีความศรัทธา ในก้าวไกล โดยเฉพาะคือหัวหน้าเก่าคือพิธา ถูกไหมคะ เวลาเรารักใครเนี่ยค่ะ ที่เรารักเขาพูดเขาจะฟังไงเพราะฉะนั้นยามเนี่ย พอสังคมไปขุด หรือคือหมอมองมุมในมุมนี้ไม่ใช่ความรุนแรงที่กำลังเริ่มแรงขึ้นเรากำลังมองว่าฝีมันแตกสำหรับหมอนะ พูดง่ายๆก็คือว่าเด็กนั้นก้าวร้าวจนเกินไป และพอก้าวร้าวจนเกินไปเนี่ยมันก็เลยไปขุดว่าเด็กคนนี้ทำอะไรมามันก็เลยไปเห็น บทบาทของพิธา ที่เคยประกันตัวเนื้อหาในจดหมายที่เคยไปเยี่ยมเคยพูดอะไรไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอหรือสังคมหรือหมออาจจะบอกแทนสังคมว่า พิธาพูดเลยค่ะ ว่าการกระทำ ที่ไปกระทำต่อรถพระที่นั่ง ถูกหรือผิดค่ะ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครกล้าพูดก็จะอ้อมอ้อมแอมแอมไปตรงเรื่องการปะทะกันว่าการปะทะกันเป็นความขัดแย้งไม่ควรจะพูดคุยกันดีๆไม่ใช่ ตกลงการที่เข้าไปก้าวล่วงพระองค์ท่านเกี่ยวตรงไหนล่ะถูกไหมคะ ผิดหรือถูกถ้าเราไม่กล้าพูดตรงนี้อย่างอื่นก็ไม่มีทางที่จะแก้ได้ค่ะคำว่าเบื้องหลังของพวกนี้หมายความว่าเขาคิดว่าพวกเขาจ่ายตังค์เหรอ สำหรับมุมของหมอเนี่ยคำว่าเบื้องหลังก็คือเขาเนี่ยเป็นคนขุมพลังความคิด ที่สอดเขาเรียกว่าสอดแทรกเสี้ยมไปในทุกวิถีทางจนเกิดความลุ่มหลง เราต้องยอมรับว่า สิ่งนี้มันเป็นเครื่องมือ ที่เราเรียกว่ามันเหมือนกับไปจะไปบูลลี่ไปอะไรผ่านทางสื่อโซเชียลทั้งหมดเนี่ยไอ้ข้อมูลเหล่านี้ที่ไปป้อนใส่เขาอะอย่างนี้แหละค่ะสำหรับหมอนั่นแหละคือเบื้องหลังค่ะ คนที่กลุ่มของบุกเด็กเหล่านี้ศรัทธา พูดง่ายๆก็คือพรรคก้าวไกลคุณคิดอย่างไรกับพฤติกรรมที่เข้าไปกระทบขบวนเสด็จ เราจะเห็นได้ว่าเขาไม่พูด เขาไม่ชัดเจน ใช่ไหมคะโดยเฉพาะคือคุณพิธาไม่ชัดเจน ไปพูดคลุมเครือประหนึ่งว่านอกจากไม่ชัดเจนแล้วก็คือว่าลึกๆสุดอาจจะเป็นความกลัวเสียฐานเสียง หมอจึงมองว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าการเอาเข้าไปคุยกันในสภาค่ะ คือถ้ายังเป็น
อืม
ผู้ที่แอบอยู่เบื้องหลังทั้งหมด หรือแม้แต่ใครก็ตามหลายคนบางทีบางคนอาจจะไม่พูดอุ้ยเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเขามาว่าเราอะไรประมาณนี้ไม่จริงค่ะคือเราต้องพูดความจริงออกมาว่า สถาบันนะคะโดยเฉพาะคือสมเด็จพระเทพท่านไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่ใครก็ตามที่ไปยุ่งกับ พระองค์ท่านนะคะแล้วไปอ้างเรื่องการเมืองคนนั้นเนี่ยแหละคือคนที่มีปัญหาที่เป็นผู้ที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็เด็กๆเหล่านี้คือเครื่องมือค่ะ คือเครื่องมือที่ตกพูดง่ายคือถูกใช้ นะคะแล้วก็ พูดง่ายคือเอาไปเพื่อล่อให้เกิดการ เขาเรียกว่า อะไรนะที่เหมือนกับลดโทษทั้งหมดนะคะ ก็คือลดออกทั้งหมดเลยแล้วก็ลามไปจนถึงการแก้112เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว สังคมไม่ยอมฟังเพราะสังคมเนี่ยเลือกจะฟังคนที่ตัวเองชอบ เนื้อหาของการแก้112เนี่ยค่ะ มันคือการที่บอกได้ว่าต่อไปนี้ถ้าใครจะทำเรื่องกระทบสถาบันอย่างเช่นขับรถเข้าไปเฉี่ยวอย่างเงี้ย จะนินทาว่าร้ายหรืออะไรต่ออะไรทั้งหลายที่กล่าวก็เรียกว่าก้าวร้าวใส่หูค่าอาฆาตโทษจะเบา และเมื่อโทษจะเบาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นไม่ติดคุกไม่โดนอะไรเลยหลักการในนี้ผิดนะในต่างประเทศ แล้วมันก็จะตามมาด้วยหลักการตามมาคือว่าเมื่อกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โทษเบาต่อไปเนี่ยกลุ่มคนที่ก้าวร้าวเหล่านี้นึกจะลุกขึ้น มาตำหนิมาด่า มาบูลลี่ใครก็ได้โทษมันก็จะเบาเบายิ่งไปอย่างนั้นไอ้ตัวนี้ที่เป็นเป้าหมายสูงสุดเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าการเข้าสภาไม่ใช่ทางออก ตอนนี้สิ่งที่สังคมต้องการและไม่ต้องเอาสังคมก็ได้หมอต้องการคือขอความจริงใจชัดเจนถึงตัวนายก ถึงตัวทุกๆคนพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล คิดอะไรกับเรื่องพูดมาเลยเรื่องตะวันเข้าโจมตีขบวนเสด็จ
อืม
อย่าพูดคลุมเครืออย่าแตกออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนให้ท้ายถูกไหมคะคือถ้าถามหมอมองว่าก้าวไกลควรจะมีสิทธิ์คือเขามีสิทธิ์ที่เขาจะได้บริหารบ้านเมืองแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวล่วงหรือไปล่วงละเมิดทางของสถาบันพระมหากษัตริย์
เออ อืม อืม อืม
มันก็ต้องย้อนคำพูดที่เขาเคยบอกไว้อะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น Digital Footprint ถูกไหมคะพูดก่อน มันคือการแสดงความจริง
ค่ะ
พูดทีหลังคือการแก้ตัวเพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเนี่ย มันไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนักเพราะนั้นวันนี้จะบอกว่าเนื้อหาในจดหมาย คือการประกันตัวหมอว่ามันคนละประเด็นนะ แต่ว่าเนื้อหาสิคะเนื้อหาในจดหมายอันนั้นน่ะนะคะที่มันเขียน
ค่ะ
หรืออะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า จริงๆแล้วคือเขาอาจจะไม่คิดนะแต่ว่าในจดหมายนั้นมันออกไปในทางที่สนับสนุนและไม่ตำหนิติติงหรือเบรก ถ้าเป็นหมอ หมอไม่ทำค่ะ เราไม่เคยห่วงที่เราต้องเสียคะแนนแต่เราห่วงว่าใครที่จะ ทำบาปเราไม่อยากให้คนเหล่านั้นเนี่ย เขาเรียกได้ว่าไปสะสมแต้มไม่ดีเราจะพูดแต่นี่เราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครกล้าพูดสักคนนึงกลายเป็นว่าถือหางไว้ด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะนั้น ในมุมนี้จะมาอธิบายอย่างไรไม่มีทางเข้าใจเป็นอื่นค่ะ
แต่อันนี้คุณพิธาเขาก็ให้สัมภาษณ์คำว่าไม่ได้สนับสนุนพฤติกรรมของนางสาวทานตะวันที่แสดงออกต่อขบวนเสด็จรวมถึงคุณวิโรจน์คุณโรมหรืออะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ถือหางไม่ได้ให้ท้ายเขาก็มองว่ามันไม่ถูกต้องเขาก็ค่อนข้างชัดเจนไม่ชัดเจนพอเหรอคะ
เขากล้าพูดตั้งแต่ตอนแรกไหมว่าสิ่งนี้ไม่ถูกหยุดซะเถอะอย่ากระทำไม่มีอะค่ะเขามาขึ้นต้นด้วยว่าเขาไม่ได้ถือหางเขาก็มาอย่างนู้นไม่คือ มันมาเหมือนแก้ตัวไง คือจริงๆพฤติกรรมนี้เราเห็นมาตั้งนานแล้วนะ ก่อนที่จะมาถึงเหตุวันนี้ เราเคยเห็นใครสักคนไหมที่ขึ้นมาพูดว่าสิ่งนี้ไม่ถูก นะคะไม่มีจนกระทั่งวันนี้คือมันเหมือนเรื่อง มันเข้าใกล้ตัวเข้าเต็มทีแล้วเช่นพอมันไปกระทบต่อบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยพระองค์ทรงเหนื่อยนะ แล้วท่านเนี่ยทำในสิ่งที่ทุกคนอยากได้ก็คือลดความเหลื่อมล้ำ พระองค์ไม่เคยเรียกจากอะไรเลยท่านดูแลเด็กเด็กที่ด้อยโอกาสสารพัดทุกอย่าง แล้วไปกระทำต่อพระองค์ท่านมันไปกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกพอมันถึงเกิดประเด็นนี้ขึ้นมามันเลยทำให้คนเหล่านี้รีบลุกขึ้นมาแก้ตัวกันใหญ่เลยทั้งๆที่จริงๆมันก็เห็นอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นว่าคนเหล่านี้เขาคิดอะไรเพราะฉะนั้น ในมุมของหมอหมอบอกว่า มันต้องมีความกล้าค่ะ นักการเมืองที่ดีมีอุดมการณ์ต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องเขาต้องตอบ คนที่สำคัญที่สุดคือนายกรัฐมนตรีค่ะ
อ่ะยังไง
ในท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนก็พากันพูดว่า เขากำลังรอเวลาที่จะให้ตัวจริงมา ท่านก็ต้องแสดงว่าท่านคือตัวจริง นะคะและตัวจริงของท่านท่านคิดอะไรท่านก็พูดเลย ต่อปัญหาเรื่องนี้ เราจะเห็นได้ว่าพอเราพูดเรื่องคนชั้น14ท่านก็จะบอกว่าอันนั้นไปถามรัฐมนตรียุติธรรม
อืม
ท่านเป็นนายกนะ
อืม
ทำนองเดียวกับเรื่องนี้นะคะที่เกิดขึ้นท่านต้องพูดเลยค่ะเพราะมันจะสะท้อนว่าตกลงท่านต้องการที่จะ
อืม
ปกป้องให้3สถาบันยังคงอยู่หรือไม่และท่านมองว่าการกระทำที่ว่านี้ผิดหรือถูก ท่านต้องกล้าค่ะแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่ายังไม่เห็นมีใครกล้าพูดอะไรออกมาเลย
แต่นายกก็พูดบอกว่าตอนนี้สั่งผบ.ตร.คุมเข้มขบวนเสด็จมากยิ่งขึ้นมันไม่พอใช่ไหม
มันคนละเรื่องนะ อันนั้นมันคือใช้มือคนอื่นค่ะ เอาแนวคิดตัวเองสิคะว่าท่านคิดว่าสิ่งนี้ถูกหรือผิดเป็นผู้นำประเทศต้องกล้าพูดค่ะไม่ใช่ว่าพอถึงเรื่องสำคัญนั้นกลับไปบอกว่าให้คนอื่นไปทำสิผบ.ตร.มันก็แค่คนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายแต่คนที่จะนำแนวคิดก็คือผู้นำประเทศท่านคิดว่าไงล่ะการกระทำนี้ถูกหรือผิดพูดเลยค่ะไม่ใช่บอกว่าเป็นหน้าที่ผบ.ตร.
อืม